สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Digital ดี ซี Power Supply นะครับ ตัวนี้ครับชื่อย่อ Baku นะครับ ตัวรหัสมันก็คือ บี เค นะครับขีดหนึ่งห้าศูนย์สอง ดี ดี นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานของ ตัว Digital ดี ซี Power Supply ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้นะเหมาะสำหรับช่างนักอิเล็กทรอนิกส์แบบ ดี ไอ วาย นะครับหรือช่างซ่อมหรือว่าแล้วแต่คนจะไปใช้ประยุกต์ใช้งานนะครับ หน้าตาของตัวอุปกรณ์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับกระทัดรัด นะครับ เรามาดูกันนะครับฟังก์ชันมีอะไรบ้าง นะครับ ส่วนแรกก็คือหนึ่งนะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับ ตรงนี้จะบอกทั้ง current ก็คือกระแสแล้วก็บอกตัวโวลต์นะครับ ต่อมาตัว adjust นะครับก็จะมีตัวปรับกระแส นะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์ปรับโวลต์เนี่ยมีแบบสองโหมดก็คือหนึ่งนะครับ แบบเป็น selector ก็คือมีให้เลือก หนึ่งจุดห้า สามจุดหก สี่จุดแปด โวลต์ หก โวลต์ เจ็ดจุดห้า ขอไป เจ็ดจุดสอง จนถึง ศูนย์ถึงสิบห้า โวลต์ ในกรณีที่ว่าเราต้องการ fix โวลต์เนี่ยเราปรับมาที่ เลือกไปที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ที่ออกมาก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ว่าในในกรณีที่ว่าเราต้องการจะเลือก ศูนย์ถึงสิบห้า โวลต์เนี่ย เราปรับเลือกไปที่ ศูนย์ถึงสิบห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปรับ ตรงโวลต์แล้วก็กระแสขอไปมาปรับโวลต์อีกทีนึงนะครับ ปรับละเอียดแล้วก็ปรับหยาบ นะครับ ตรงนี้ก็ปุ่ม power นะครับ ตรงนี้ก็ลบ กาวแล้วก็บวกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ อันนี้นะครับหน้าจอโชว์ศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับ อ่า ต่อมาถ้าเราจะปรับ fix ไปที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เราปรับตรงนี้นะครับ ทางปุ่มที่สองนี่ครับ นะครับ ปรับไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่โวลต์ออกมา หนึ่งจุดหก นะครับ มีค่า error นะครับของตัวเครื่อง ต่อมาผมตั้งไว้ที่ สามจุดหก นะครับ ออกมา สามจุดห้า โวลต์นะครับ ตั้งไว้ที่ สี่จุดแปด อ่า ครับ สี่จุดแปด ออกมา สี่จุดแปด พอดีนะครับ เลือกไว้ที่ หก โวลต์ ออกมา ห้าจุดเก้า หรือ หก โวลต์นะครับ ตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ออกมา เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หรือผมจะปรับ อ่า ปรับตั้งไว้ที่ ศูนย์ถึงสิบห้า โวลต์นะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ปรับละเอียดนี่ปรับหยาบนะครับ อ่า ผมปรับขึ้นมานะครับ หรือตั้ง สิบจุดหก นี้ปรับขึ้นมาอีกนะครับ สิบห้า อ่า นี่คือ maximum ของมันนะครับ ได้ประมาณ สิบห้าจุดสาม นะครับ สมมติว่าผมปรับลงมาที่ หก โวลต์เนี่ย จุดด้านหลังเนี่ย มันจะปรับยากถ้าใช้ปุ่มตรงนี้นะครับ แต่เรา มาใช้ตรงนี้แทนนะครับ ในการปรับค่าให้เป็น หกจุดศูนย์ นะครับ อ่า นี่ก็ปรับละเอียด ส่วนตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขบอกกระแสนะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขบอกโวลต์นะครับ นี่ปุ่มปิดนะครับ ต่อมาเรามาลองจ่ายให้กับตัว ดี ซี Motor กันนะครับ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นนะครับ ดี ซี มอเตอร์นะครับแบบมอเตอร์เกียร์นะครับสิบสองโวลต์สามสิบรอบนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับจ้ำที่ขั้วนะครับ แล้วดึงไฟนะครับจากตรงนี้มาใช้นะครับ ต่อขั้วบวกลบนะครับ นะครับจะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนนะครับ ลองสกอตเทปมาแปะ มอเตอร์หมุนนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับกระแสที่กินไปนะครับผมลองเอามือจับที่ตัวแกนมอเตอร์นะครับเห็นว่ากระแสนะครับเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ผมปล่อยมือนะครับกระแสลดลงเห็นไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ย ข้อดีของตัว supply ตัวนี้ก็คือสามารถบอกกระแสนะครับและปรับโวลต์ได้ในตัวนะครับแบบ real time อ่า หรือเราสามารถตั้งกระแสนะครับ limit กระแสได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถมี auto หรือเปล่าในกรณีในกรณีที่ว่าคู่บวกคู่ลบเนี่ยช็อตกันนะครับ นะครับเห็นไหมครับไฟเปลี่ยนเป็นสีส้ม นะครับก็แสดงว่า ในวงจรเนี่ยมีการช็อตนะครับ ตรงนี้ข้อดีมันคือสามารถตัดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต้องการจะ reset ตัวเครื่องนะกดปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปุ๊บเนี่ยเครื่องก็ใช้งานได้ปกติถ้าต่อใช้ถ้ามา ช็อตกันนะครับ นะครับก็จะเป็นไฟสีส้มตัดอัตโนมัติ นะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ